เติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีนะครับเขาจะแปะสติ๊กเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกแล้วเราไม่รู้นะจริงๆท่านต้องตรวจมั่งนะเดือนหนึ่งท่านดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะแล้วก็คอยเติมนะครับระวังไว้ด้วยนะ รถแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะมันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับถึงหลักหมื่นเลยนะถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพดี ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย ถ้าเป็นรถสภาพเดิมๆจริงๆนะก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับรถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะเออถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะการไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว คันนี้นี่ ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับรถไซส์มินิคาร์รถหรูรถ วี ไอ พี รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์ สภาพแบบนี้